สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมไปไลฟ์ในเพจนะครับปรากฏว่ามันปิดการมองเห็นครับแล้วก็ แชร์ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าจำรหัส Facebook ไม่ได้นะครับ <laughs> แชร์มาตรงนี้ไม่ได้นะฮะ โอ้ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวทาง เขาเรียกว่าอะไรนะ ทาง YouTube แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไป ลงคลิปแล้วก็ค่อยไปตัดต่ออีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะทักทายทุกท่านนะครับ เออ เสียหายจริงๆนะเมื่อสักครู่ ไปไลฟ์แล้วมันมองไม่เห็นครับ ผมรู้สึกเลยว่าถ้าไม่ได้ไลฟ์ตรงนั้นนานๆปุ๊บมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะก็เป็นแนวทางนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับสำหรับการ วิเคราะห์นะฮะแล้วก็ทำพิธีเสี่ยงธูปแบบนี้นะครับ ไม่เจอกันเลยจริงๆนะฮะ เพราะว่าไปชนกับเลขอั้นเขานะฮะอั้นเยอะเหลือเกินนะครับเหมือนงวดที่แล้ว สี่แปดนี่ก็เต็มๆนะฮะก็ไม่ใช่สี่แปด แปดเนาะ ซื้อไม่ได้เลยนะครับแปด แต่งวดนี้ ไม่รู้เลขดังคืออะไรนะครับไม่ได้ดู น่าจะเป็นหนึ่งสี่มั้งเนาะวาเลนไทน์ ไม่ได้ดูจริงๆฮะเดี๋ยวนะฮะมีมีมีไหมครับที่ กลัวมันไปโดน กับที่คำนวณไว้นะฮะ เนี่ยงวดนี้คำนวณล่วงหน้านะปกติจะไม่คำนวณล่วงหน้านะครับเพราะเลขมันน้อยครับ ร้อยแล้วน่าสนใจด้วยนะฮะ น้อยน่าสนใจนะครับในปีในในงวดนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวทักทายกันหน่อยนะฮะ คุณชีวิตใหม่สดใสกว่าเดิมนะครับคุณ มามินะครับแล้วก็มีคุณโอ๊ตพวงมาลัยดอกไม้นะฮะ เชิญนะครับเข้ามานะฮะกลางวันปกติจะไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่นะครับ อ่ะต้องต้องก่อนเนาะเดี๋ยวเผื่อ ไป จอๆนะครับวันที่สิบห้าอย่างนี้มันก็ไม่ทันเนาะ ฉะนั้นก็เผื่อไว้สักหนึ่งวันนะครับเผื่อไปหาอ่าลอตเตอรี่นะครับเนี่ยนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นาคาราลอตเตอรี่นะฮะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะครับถูกกฎหมายนะฮะ นาคาราลอตเตอรี่นะ <coughs> เป็นลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับนี่คุณเพียงแค่คุณเข้าไป ในลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับนี่นะฮะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นาคาราลอตเตอรี่ มองเห็นไหมฮะอ่าไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวนะ ก็จะเข้าไปทางไลน์เนาะหรือทาง ช่องทางต่างๆนะครับ กดไลน์แหละครับดีแล้วแล้วก็จะไปเข้าที่ระบบของเขา นี่นะครับ นี่เป็นแบบนี้ นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็จะบอกแนวทางนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะก็กดเข้าไป อันนี้ไม่ได้ชี้แนะให้เล่นการพนันนะครับอันนี้ถูกกฎหมายนะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนี่ยถูกกฎหมายนะฮะ กดเข้าไปซื้อได้เลยครับไม่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับใบละแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ พอซื้อปุ๊บก็จะหนึ่งร้อยนะฮะเพราะว่ามีค่าบริการยี่สิบบาทอันนี้พูดความจริงนะฮะ <laughs> ค่าบริการที่เราไม่เดินนั่นแหละ อยู่บ้านเนาะ เออ ก็เดินออกไปก็ซื้อร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้เขา ไม่รู้เขาน่าจะเลี่ยงกฎหมายบ้างครับ ใบละแปดสิบบาทนะครับแต่ว่าค่าบริการ <laughs> ค่าทำรายการยี่สิบบาท เอออ่ะก็ว่ากันไปนะครับ ตามนั้นนะฮะ <coughs> พอถูกมาทำยังไงครับ ไม่ต้องกลัวครับลอตเตอรี่มันมีในระบบอยู่แล้วนะฮะ ถูกมาถ้าเป็นแบบรางวัลเล็กๆน้อยๆเนาะรางวัลอ่าเช่นสามตัวหน้าสามตัวหลังอะไรสองตัวท้ายเขาจะโอนตังให้นะครับตามจำนวนนั้น นะ <coughs> ฮะ ส่วนถ้าเป็นรางวัลใหญ่นะครับแล้วแต่เรา เช่นถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง นะฮะเราก็ไปติดต่อรับสลากได้หรือจะให้เขาขึ้นเงินมาเอามาให้เราที่บ้านก็ได้ หรือจะโอนเข้าก็ได้แล้วแต่ครับถ้าไม่อยากเป็นข่าวก็ให้เขาโอนเข้าครับ เนาะ เพราะมีหลักฐานอยู่แล้วครับหลักฐานเรื่องของการซื้อการอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะอันนี้การันตีได้เลยนะครับว่าถูกกฎหมายนะฮะ อ่ะตามนั้นนะครับนักคาราลอตเตอรี่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอามา สำหรับ รัฐบาล งวดนี้นะครับ จริงๆเลขมีไม่กี่ตัวนะ แต่เห็นแล้วล่ะอ่าเน้นๆนะหนึ่งตัวนะครับ เน้นๆนะหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งตัวที่เป็นสามตัวนะ ชุดนี้น่าสนใจนะครับ อุ้ยอีกตัวหนึ่งทำไมน่าสนใจจังเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันสวัสดีคุณนิรันดร์ครับคุณหนุ่ม คุณกมลพรนะฮะ อ่ะมาเลยดีกว่าเนาะเพื่อที่เป็นการไม่เสียเวลานะฮะเท่าไหร่ละเที่ยงห้าสิบเจ็ดนาที ไม่ได้ทำพิธีนานมากนะฮะ เดี๋ยวนะ ขอ ชุมนุมเทวดาสักครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปบทสวดของอากงนะ เนี่ยตรุษจีนแล้วครับเปลี่ยนปีวันนี้คือวันปีใหม่ของจีนนะ ใครที่ มีหนี้มีสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสินแล้วกันเนาะใครที่หากินไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็นั่นแหละครับเริ่มใหม่นะ ปรับแนวทางใหม่นะฮะ ต้องต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะครับ จะได้เอาตัวรอดได้เนาะเพราะเศรษฐกิจรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เปลี่ยนรัฐบาลก็ยังเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่ามันจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปมั้ง <laughs> คือยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะฮะ เนาะ เงินอะไรล่ะฮะ ดิจิตอลดิจิตอลเราก็เงียบไปเลยนะฮะ โอ้หลายหลายอย่างนะครับที่ เข้ามาในช่วงนี้ <coughs> ทั้งอะไรอีกล่ะไออะไรนะครับยาเสพตรงยาเสพติด คนเสพยาบ้าไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้เนาะ กัญชาอ่าเฮโรอีนฝิ่นอะไรพวกนี้นะครับ <laughs> อ้าวก็ว่ากันไปนะครับมันหลายหลายอย่าง <coughs> มาครับ งวดนี้นะฮะสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาล ไปทิศทางไหน อันนี้คือธูป อันนี้คือเดี๋ยววิเคราะห์นะครับคนละคนละทางกัน มา <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรัชชังสเสนังสัพพันตุงดารินทังปริตานุภาโวสทารคตุติปริตวานะเมตังสเมตาปตันตาวิคิติกิตาปริตังปนันตุสเกกาเมจโรเปเกสกรตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจักขาเมตรุวนะคาหานีเคหะวตุมิเคเตภุมาจยันตุเทวาชระทรวิสเมยคะคทปนาคาติทันตาสติเกยังมุริวรวจนังสโทเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายมทันตาธัมมัสสวนกาโรอายมทันตาธัมมัสสวนกาโรอายมทันตา พุทธังยี่โกหงสรนังคัจฉามิธัมมังยี่โกหงสรนังคัจฉามิสังฆังยี่โกหงสรนังคัจฉามินำมอไตซื่อไตปุยเลียงเมี่ยงเก่งแสยี่โกหงใจซิ่งยี่โกหงบ่อสักสืออุกิมุงเชปปจงใจโคสือเกาหัวแกไล่ก็หัวแกไล่ เอกจิตขอวิงวอนนะโมมหาเมตตากรุณาโชคลาภวาสนาบารมีพ่อปู่เจ้ายี่โกหงโปรดประทานสินเงินทองแก้วแหวนรัตนมณีประทานคุ้มทรัพย์ล้ำค่าสู่เรือนข้าน้อยและคุณผู้ชมทั้งหลายด้วยเทินสาธุสาธุ ขอให้การทำพิธีครั้งนี้ เฮงเฮง ไม่ว่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้เปิดทาง แล้วขอให้เราโชคดีคนที่ชมอยู่นะครับอ่ะ สักครู่นะครับ อุ้ย อันนี้ต้องอุ้ยจริงๆนะครับ <coughs> ใครที่ อยู่ในกลุ่มนะ เฮง นะครับขออุ้ยเลยครับแล้วตัวเน้นด้วยนะฮะ ได้วางให้ไหมเนี่ย คุณคุณพงษ์พัฒน์ผมได้วางไหมฮะโทษทีถามหน่อย ไม่ใช่ว่านั่งคำนวณคนเดียวแล้วลืม ไม่น่าลืมนะฮะ ตัวบักเอฟเลยนะ เจอไหม คุณพงษ์พัฒน์ หกห้า ไหนดูให้ผมหน่อยมีไหม คิดว่าวางนะครับเมื่อกี้นะ โอ้แล้วเมื่อกี้นะถ้าตัดสินใจนะครับเม็ดเดียวเลยครับโอ้โอเคครับโล่งใจหน่อยใหญ่ไหม น่าจะตัวใหญ่นะ มีหกห้ามีหนึ่งห้าหนึ่งหกตัวใหญ่ที่สุด เต็มๆเลยเนาะนั่นไงฮะหกห้าตัวใหญ่ที่สุดมั้งใช่ไหม ห้าหกหรือหกห้าตัวมันจะใหญ่กว่าเพื่อนเลย เนาะ โอ้นะครับจริงๆเนี่ยผมกะว่าจะซัดเม็ดเดียวแล้วแบบ พอเลยนะฮะแต่ด้านอะไรสามตัวนะฮะ อ่ะ บางคนจะว่าพูดเรื่องอะไรกันนะฮะ ก็ในกลุ่มน่าจะรู้นะครับอันนี้ ในกลุ่มคือคนที่เรียนนะไม่ได้เป็นกลุ่มเลขกลุ่มหวยอะไรนะฮะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอมชัมปราจาริเนเยนสวหาโอมชัมปราจาริเนเยนสวหาโอมชัมปราจาริเนเยนสวหา โอมชัมปราจาริเนเยนสวหาโอมชัมปราจาริเนเยนสวหาโอมชัมปราจาริเนเยนสวหา ไม่รู้ว่าฝั่งไหนสองฝั่งไหนสามนะฮะ ก็ลุ้นกันไปครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่คำนวณไว้ให้นะครับ ยินดีด้วยนะ อ่ะมาครับเดี๋ยวมาเรื่องของการคำนวณกันนะฮะว่าไปทิศทางไหนหลังจากที่เรารอนะครับสวัสดีคุณเอกประกอบครับแชร์ด้วยนะฮะแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมต้องถามคุณผู้ชมก่อน เลขดังคือเลขอะไรครับ เราก็เป็นคนหลังเขาด้วยเราไม่รู้อะไรเลยนะฮะงวดนี้ เลขมีไหมเลขอะไรฮะ เดี๋ยวนะ มันมีที่วางไหมเนี่ย วางได้ไหมฮะเนี่ยสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ ตรงเดี๋ยวนะครับผมถอยหลังกันสักครู่ น่าจะได้ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะฮะ เคลียร์พื้นที่ก่อน เพราะว่า กล้องถ้าเป็นแนวแนวแนวตั้งแบบนี้นะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นที่โทรศัพท์หรือเป็นที่อะไรไม่รู้นะฮะ คือแต่ก่อนมันจะไลฟ์แนวนอนได้นะครับตอนนี้มันต้องเป็นแนวตั้ง เนาะเป็นเหมือนกันไหมฮะ เป็นเหมือนกันไหม อ่ะมา เดี๋ยวนะครับ อ๋อเจ็ดสี่หนึ่งดังโอเคครับ ฉะนั้นเราสี่หนึ่งเราตัดออกไปเลยเนาะ จะมีนะ แต่แต่มันน่าจะไม่ไม่โดนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถอยออกไปก่อนนะครับ ขยับกรงออกไปก่อน อ่ะอาทูบไปก่อนนะครับ มา ตรงนี้นะครับ วางตรงนี้เลย จอใหญ่ไปไหมเนี่ย รัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับเขียนไม่ถนัดด้วย จริงต้องกระดาษเศษเล็กๆเนาะ ห้า หก ห้า เจ็ด นะครับ หก เจ็ด อันนี้คือตัวที่ น่าสนใจที่สุดนะฮะ ต่อไปครับ ตัวรองลงมานะฮะห้าสี่ครับเขียนไม่ถนัดครับ สามเจ็ดครับ หมดไหมหมดครับ ตจริงๆมันมีหนึ่งสี่นะแต่ว่าไม่เอาเนาะ หนึ่งสี่นะฮะตัดออกไปนะครับ อันนี้คือสองตัวเลขไม่เยอะนะครับ แคปไว้หน่อยก็ดีนะฮะ ห้า ถ้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนยังไงก็มาครับ ห้านะครับถ้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะฮะเพราะว่าเป็นห้าเป็นตัวเด่น นะครับ อ่ะมาต่อไปสามตัวบ้างครับ ทันนะ สามตัว ทันนะครับโอเคไปสามตัวฮะ กระดานใหญ่ไปเนาะ สามตัวที่น่าสนใจนะครับ เก้าห้าสี่อันทุกงวดนะฮะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งสี่สี่ครับ ตัวสุดท้ายที่ควรจะ ติดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะออกตัวนี้นะครับ เรียงมาเลยนะฮะ <coughs> ห้าหกเจ็ด รัฐบาลงวดนี้ ชอบก็จัดครับ ชอบก็จัดนะครับ เป็นเพียงแนวทางให้การวิเคราะห์นะฮะ ขออย่าอั้นแล้วกันนะ เออ นั่นแหละครับ ชอบก็จัดเลยครับ นะห้าเจ็ด อย่าออกสี่เจ็ดนะ อ่ะห้าหกห้าเจ็ดนะครับหกเจ็ดห้าสี่นะฮะสามเจ็ดมีแค่นี้ครับ ไม่ต้องเยอะอะไรมากมาย อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นทูบกันต่อนะครับ อู้ตัวใหญ่มากเลย อ่ะมาลุ้นทูบกันต่อ มองเห็นไหมครับ ไม่ <coughs> เห็นขยับมาอีก เออ หกสามอะไรไม่รู้แล้วห้าอะไรไม่รู้นะฮะ ห้าเจ็ดหรือห้าหกหรือเปล่าอ่ะรอดูครับ โอ้เมื่อกี้เนี่ยนะครับยินดีกับหลายท่านนะฮะ เต็มเต็มเลยเนาะ อ่ะรอสักครู่ ลุ้นกันต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวทักทายกันหน่อยคุณแคท นะ คุณทิพยเนตรครับ คุณดาวเรืองดาวโรยคุณอมรรัตน์นะฮะ มีท่านไหนอีก เดี๋ยวนะครับ ควันเข้าตาฮะ หก อืมอย่าสมสมมุตินะอันนี้ผมสมมุติเล่นๆนะฮะ สมมุตินะ ว่ามันเป็นหกสามศูนย์ เหมือนงวดที่แล้วนะฮะ แย่เลยนะ สามเจ็ดไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับสามตัวผมว่าผมเขียนไม่ครบนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ เขียนไม่ครบนะฮะโทษที อีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งนะ ไม่ครบนะฮะ สามตัวนะครับเขียนไม่ครบนะฮะโทษทีครับอีกตัวหนึ่งนะฮะคือแปดสามเจ็ดนะฮะ แปดสามเจ็ดนะ ไม่ครบขออภัยนะฮะเกือบไปแล้ว อ่าโอเค อ่ะคุณพันนิพาสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง ได้หรือยัง อ่ะสวัสดีเจไพลินครับ คุณจันยา ห้าสี่หรือห้าหนึ่ง หรือไม่น่าจะหก โอ้ยเดี๋ยวนะฮะควันเข้าเข้าตา คิดว่าห้าสี่นะฮะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าไม่ได้จุดมาประมาณสี่งวดเลยฮะ อ่ะดาวพลูโตเกเรนะครับ คุณธัญญา ห้าสี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหกสามศูนย์นะครับซึ่งออกไปแล้วคิดคิดว่าเฉยๆ ห้าสี่มีนะครับมี หกสามศูนย์ <coughs> ลาววันนี้เหรอครับสามเจ็ดแปดนะฮะ ห้าสี่ ถ้าเป็นหกสามศูนย์นี่เสียดายนะ คงงวดที่แล้วออกศูนย์หกสามเนาะ อ่านี่นั่นจะห้าสี่ชัดๆแล้วแหละครับ โอ้แต่ห้าสี่นี่ออกยากมากนะฮะ เป็น เป็นเลขที่ออกยากมาก จริงๆมันเลขสวยฮะแต่ว่าออกยากมาก แต่งวดนี้น่าสนใจครับพี่น้องนะฮะ พี่น้องมีอะไรบ้างครับ <coughs> มีสี่ห้าห้าสี่นะฮะห้าหก ห้าเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ห้าหกหกเจ็ด นี่แหละ คิดว่าออกมาเรียงฮะเรียงแน่ๆ ห้าหกศูนย์จริงๆไหมเนี่ยอย่านะ แปดมั้งเนาะ อู้ถ้าศูนย์นี่เสียดายนะครับงวดที่แล้วเราทำไมไม่จุด จริงๆหกสามมันก็โดนแล้วล่ะเนาะผมว่าศูนย์จริงๆแหละครับเนี่ยหัวมันไม่ศูนย์ก็แปดนะฮะ ใช่ไหม โอ้ศูนย์จริงๆแล้วมั้งครับเนี่ย ศูนย์ไหม จริงๆเนี่ยถ้าเป็นศูนย์นะมันมีสำรองอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่ง ไพ่ที่เสี่ยงเนี่ย มี โชคลาภ กับมี อากงนะครับ ผมก็เลยเลือกโชคลาภแทน ซึ่งเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นศูนย์ผมจุดใหม่นะครับหนึ่งดอกถ้าไม่เป็นเป็นตัวอื่นโอเค นะถ้าเป็นศูนย์จุดใหม่นะฮะ ขอเป็นแปดแล้วกันนะ หรือเป็นเก้าก็ได้ เก้าไหม แปดเนาะ อ่าเป็นแปดครับโอเคไม่ได้จุดใหม่นะฮะ เป็นหกสามแปดนะครับ หกสามแปด เนี่ยคุณพงศพัฒน์สามแปดนะวันนี้นะ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ อ่ะถ้ามีในตัวคำนวณของเรานะฮะก็จะมีห้าสี่หนึ่งตัวเท่านั้นเนาะ เพราะว่าเลขเน้นๆคือห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับ สามเจ็ดห้าสี่แค่นี้มีสี่ตัวนะฮะ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับใครที่ดูไม่ทันนะฮะไปดูย้อนหลังแล้วกันนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับงวดนี้ขอให้เฮงๆนะอย่าหลุดแล้วครับงวดนี้ ขอให้เข้าเป้านะเพราะว่าเป็นวันปีใหม่ก็ดีนะครับปีใหม่ของจีน ขอให้โชคดีนะครับทุกท่านอ่ะเดี๋ยวเจอกันงวดหน้านะครับหนึ่งมีนาคมนะฮะงวดนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ